เอานี่ครับพี่น้องครับมาทางนี้ก็มีอีกหลายตัวนะครับเด้อมีอยู่นี่เหลียวเห็นสี่ห้าตัวอยู่กันอาจจะเป็นทั้งงัวสาวน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็มีงัวทองพร้อม ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวจากหันษาฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่แหละอ่ะก็ถือว่ามีงัวใหม่ๆให้พี่น้องได้เยี่ยมได้ชมหลายตัวนะครับเด้อ ทั้งอ่างัวสาวน้อยแล้วก็งัวทองแหละครับพี่น้องครับกะนอกจากอยู่หม่องนี้แล้วก็อยู่ฝั่งทางหุ่นก็มีอีกนะครับพี่น้องครับไผกำลังมองหางัวสวยๆนะครับพี่น้องครับนี่โครงสร้างใหญ่ๆหรือจะอยากจะได้แบบเนื้อหนังหนาๆนะครับพี่น้องครับอยากจะเยี่ยมจะชมเดี๋ยวติดท้ายให้เบิ่งนะครับเนาะพิกัดกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอา มีตัวใดหนาสนหนาเลี้ยงถูกถูกใจพี่น้องกะสิพามาเบิ่งกันนะครับสวัสดีครับน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องเอาตัวใดก่อนครับน้องแตง
ตัวนี้ก้อนก็ได้
เอาจาก เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับเด้อหมายเลขสามห้าหกนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้บ่เป็นตัวหน่อยดีครับพี่น้องครับงัวโครงสร้างใหญ่ดีอยู่หลังตรงพร้อมนะครับตัวนี้ลูกพ่อได้ครับแตง
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ทายาท ซี วาย ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่เดือนค่ะ
สิบสี่เดือนนะครับพี่น้องครับหนึ่งปีสองเดือนอ่าส้นสูงแตงในวัดไหมครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบได้อยู่เด้อครับพี่น้องครับโตโตใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง เอา ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่แหละเราจะพาไปเบิ้งไกลๆกันนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับดูใกล้ๆกันไปเลยเนาะ นี่แหละ เอาลำแข้งลำขาครับพี่น้องครับกีบเล็บก็ดีๆสวยๆดอกตัวนี้ก็ได้ เบิ้งใกล้ๆนี่ใหญ่ๆยาวๆด้วยครับพี่น้องครับเขาก็เฮ็ดให้แล้วล่ะครับพี่น้องครับเอาแตงตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับอ่าราคานี้ต่อรองได้แล้วก็พร้อมส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่านะครับพี่น้อง อ่ะเอาผู้ใดมักงัวโครงสร้างใหญ่ๆกำลัง หาไปเป็นแม่บอกนะครับสิเป็นงัว เอฟ หนึ่ง เนาะอ่าสายพัฒนาผสมได้ใส่แยกเพศเอาเลยพี่น้องนี่ จิ้มกระดำดีสนิทดีเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับแตงครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า เฟซบุ๊กหันษาฟาร์มค่ะ
อ่ะนี่นะครับตัวแรกเดี๋ยวเบิ้งรายละเอียดอีกเทียครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหนาส่วนตา นี่กระโหลกยาวๆเลย ตัวนี้แข้งขาเบิ้งใกล้นี่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับหนังหนาๆพร้อมนี่หูก็สีเสมอปากพอดีขอบหูกระดำดีดอกพี่น้องครับหัวหูหูเชื่องๆพี่น้องนี่ เอา เบิ้งไกลๆเลยกีบเล็บนะครับเนาะ อ่าตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับเนาะ เบิ้งมุมกว้างๆพี่น้อง อึ๊บ เอาเจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละผู้ใดอ่ากำลังอยากจะได้งัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเบิ้งส้นท้ายนะครับเนาะ พวงหางบัวดอกบัวแซมครับผมจิมกะดำสนิทดีเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ้งท้ายนะครับเนาะ เบิ้งท้ายเบิ้งแผ่นหลังครับผม อ่ะ นี่ อ่ะตัวแรกผ่านไปครับตัวต่อไปครับน้องแตงครับอันนี้
ตัวนี้ค่ะ
ตัวต่อไปเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้อ่าอ้วนๆตันๆดีเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ค่ะ
เอส เค ห้าสองศูนย์ อันนี้อายุสำคัญบ่ได้หลายกว่า
ได้สิบห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
สิบห้าเดือนกว่านะครับพี่น้องครับเอาก็ถือว่าเป็นสาวเลยแล้วครับพี่น้องครับสิบห้าเดือนก็ได้ เอฟ หนึ่ง หมายเลขสามสี่เจ็ดนะครับเด้อตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องแตง
สูงสิบ่ร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ค่ะ เพราะแม่นั่นสูงร้อยสี่สิบแม่ค่ะวัดแล้ว
น่ะ อ่า ตัวตัวนี้สูงตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้เด้อครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ส่วนหน้าแล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะนี่ เขาทำให้แล้วนะครับนี่แหละ กีบเล็บนะครับเนาะอ่ะ ดูด้านข้างด้านนี้ด้วยครับพี่น้องอ่ะ ท่านดึกมาเร็ว เอาตัวนี้แตงมาไว้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นห้าค่ะ
ตัวนี้แปดหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆอ้วนๆตันๆเต็มๆเลยเด้อตัวนี้เด้อ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องครับเดินเดินทางนั้นลูก นี่ นี่ท้ายใหญ่ๆเลยแหละครับพี่น้องครับ เอา นี่ นี่นะครับให้เบิ้งท้ายทางนี้เลยพี่น้องครับนี่ ตุนเบิ้งตัวใหญ่ก็กันหลายอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเอา นี่ตัวอย่างใหญ่ท้ายเต็มมากเลยตัวนี้ นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจีให้เบิ้งด้านข้างนะครับเนาะอ่ะ อ่ะ ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับเห็นบ่ อ่ะเบิ้งมุมของกวางครับพี่น้องครับเอาไปทางพุ่นไปลูกไปไปเดิน เดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ อ่ะอ่ะเบิ้งด้านข้างครับพี่น้องเออ อ่ะ ดูเลยนะครับเนาะนี่ เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใหญ่ๆเต็มๆตัวนี้นะครับเนาะนี่แหละ หลังตรงๆดีแผ่นหลังแตกดีเลยเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้องครับเอาให้เบิ้งทาก้าวขาไปน้ำพี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะครับตรงแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนิเด้อครับเด้อข้างนี้เห็นไปพี่น้องครับอึ๊บ อ่ะทางนี้ออกมาเร็ว เดินเดินเดี๋ยวใหญ่ดึงไม่เพื่องนี้พี่น้อง ข้างมันท่านเห็นบันไดเออ นี่เอาตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะดูใกล้ๆกันไปเลย อ่า อ่ะด้านข้าง อ่ะตัวที่สองครับผมตัวบักใหญ่ ต่อไปตัวที่สามตัวนี้เดี๋ยวติดท้ายให้ชมนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเนื้อหนังหนาแล้วก็สีได้เลยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวเนื้อหนังย่นๆนะครับเนาะมาเอาตัวนี้เลย อ่ะ นี่แหละครับ อ่ะคลิปหูขอบหูดำมาคักเด้อครับเด้อตัวนี้เอา ตัวนี้ลูกพอได้ครับตรงแต่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับอาอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้สิบเดือนค่ะ
งัวอายุสิบเดือนนะครับพี่น้องครับตัวเต็มนี่ดีครับพี่น้องครับ งัวสิบเดือนนะครับเนาะ อ่า อ่ะสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้น้องแตงเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บ่ทันเปิดดอกค่ะ
บ่ทันเปิดนะครับผู้ใดอยากได้มาเอลเอาพี่น้องครับ
มันอยากออกคอกมานำหมู่
โอ้ยอยากออกของมันน้ำมูซื้อครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากได้ก็โทรมาจีบเอาได้พี่น้องครับนี่แหละ เนื้อหนังย่นย่นย่อยๆแดงดีค่ะคักขอบหัวในบดดำลึกพร้อมนะครับพี่น้อง เอาก็ตามสไตล์ เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นละครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ๆนี่ นี่ความลึกตัวนี้ถือว่าลึกเลยล่ะ เอาแม่พันธุ์ชั้นดีตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง มันบ่ครับ
แม่นค่ะ
สูงอยู่ด้วยครับพี่น้องสูงใหญ่เลยล่ะตัวนี้เอา ผู้ใดมักอ่าอนาคตนะครับแม่บล็อก เอฟ หนึ่ง หมายเลขสามห้าสี่เดี๋ยวให้เบิ้งไทยนะครับพี่น้อง หุ่นใหญ่ แผ่นหลังยางแตกยางยุ่ยนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละ ส่วนหน้าตาครับพี่น้องครับ อ่ะถ่ายให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับพระท่านเปิดกติท่าให้เบิ้งความงามนี่แหละพี่น้อง สวยมากเอาบัดนี้กติภาพไปเบิ้งอ่าต่อไปนะครับเด้อยุคขอกทางนั้นก็มีให้พี่น้องได้เยี่ยมชมอีกอยู่เดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งทางพุ่นไปน้องแตงไปบัดนี้ อ่า เอานี่ครับพี่น้องครับมาทางนี้ก็มีอีกหลายตัวนะครับเด้อมีอยู่นี่เหลียวเห็นสี่ห้าตัวอยู่กันอาจจะเป็นทั้งงัวสาวน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็มีงัวทองพร้อมอ่าน้องแตงจะเปิดตัวใดก่อนครับคอกนี่
เอางัวท้องก่อนก็ได้ค่ะ
เอางัวทองก่อนครับพี่น้องมู มีตั้งงามๆนะครับงัวของหันษาฟาร์มพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกสายพัฒนาผมบอกเลยว่าเขามาเอาอยู่นี่โลดพี่น้องครับอ่าเนี่ยจังงัวทองตัว ตัวนี้บักอ้วนบักตันบักลึกนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างครับ ตัวนี้งัวลูกแรกวะนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกนะครับพี่น้องแต่ว่ามันเขายาวซื่อๆเด้อครับพี่น้องเบื้องหน้าตารูปร่างกับนมนี่หดๆอยู่เนาะอันนี้ท้องพ่อใดครับ
ท้องเคฟหกแปดค่ะ
ท้องกาเลต เค เอฟ หกแปดเนื้อหนังอยู่อยู่ย่นย่นเลยเด้อพี่น้องครับนี่ส่วนหน้าหูสั่นๆพร้อมพี่น้องครับ
ลืมเอาใบมา
อ่ะเนี่ยให้เบื้องกีบเรียบก่อน
ท้องประมาณ สี่เดือนกว่าแล้วล่ะ
ประมาณสี่เดือนมีมีใบมีหลอดไห้อยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ ใบอยู่พุ่น <laughs> บ่ได้ถือมา
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องข้างนี่นะครับเนาะ หน้าเอิกกว้างเด้อครับพี่น้องครับอ่านี่ลึกๆพร้อมสูงอยู่เท่าไหร่ครับตรงแตง
สูงอยู่ร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้มันตัวสูงอยู่ได้ครับพี่น้องแต่ว่ามันมีความลึกเนาะอ่า นี่แหละตะนอกเอาท้อง เค เอฟ หกแปดท้องสาวนี่แตงว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับเด้อผู้ใดมักหุ่นง้วนหนาๆนะครับพี่น้องครับตันๆมาเอาตัวนี้เลยนะครับเนาะเจ็ดหมื่นเก้าเดี๋ยวติพาเบิ้งอ่าทางไทยนะครับ พูดไหมเงาหางบักใหญ่เลยไหมพี่น้องครับไทยเต็มบักคักเลยล่ะ เบิ้งแผ่นหลัง นี่ อ้าวนมกะสี่หัวสวยๆเลยครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นเก้าบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละการเดินการยางการก้าวขาก็ ไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้องครับนี่มักใหญ่ๆแบบนี้มาเอาเลยครับพี่น้องครับ อ่ะนี่พ่วงหางพี่น้องครับเอา จะพาเดินดูฝั่งทางท้ายอีกทีนะครับพี่น้องครับ นี่ให้เบิ้งเงาหางตัวนี้อีกเทื่อครับ บักใหญ่เด้อครับเด้อมาเบิ้งไกลๆเอาครับผม อ่า นี่มักแบบนี้ชอบแบบนี้ มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าเอา นี่ตัวต่อไปครับง้อทองอีกคือกันนะน้องแตงตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้อ่าเป็น เอฟ สอง นะครับพี่น้องครับทองแล้วก็ตัวเต็มดีค่าคักสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สิบ่ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอกพี่น้องเอา
บ่ค่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้แดงดีสีคำๆเลยนะครับเด้อพี่น้องครับทองกับพอได้ครับน้องแตง
ซี วาย แยกเพศค่ะ
ซี วาย แยกเพศเด้อครับพี่น้องครับอันนี้คือตรวจทองให้แล้วเนาะครับเนาะ
ตรวจท้องแล้ว ท้องได้เดือนกว่าแล้วล่ะค่ะ
อ่านี่แหละทรงหน้าสวยๆนี่ครับหูสั่นๆเลยผู้ใดมักอ่าง้อหุ่นนี่นะครับเนาะตัวนี้มันเป็นลูกพ่อได้ครับเขานี่
ลูกแคบสามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ใส่กับ ซี วาย แยกเพศนะครับเด้อ เอฟ สอง นะครับเนาะ ตัวนี้แตงว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นห้าค่ะ
เก้าหมื่นห้าพัน เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ รูปร่างนะครับพี่น้องครับเห็นแล้วหุ่นสิพาเบิ้งอ่าส่วนไทยทางไทยเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ บึกๆเลยนะครับเนาะนี่ ไทยกับใหญ่ๆคือกันแหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้งนมกับซีหัวอยู่เด้อพี่น้องครับเอา ด้านข้างทางนั้นเห็นแล้วเดี๋ยวมาเบิ้งทางนี้ครับผมอ่าตัวนี้สีแดงดีเด้อครับพี่น้องครับ อ่าแต่ว่ากติท่าย้อนแสงจักหน้อยมันกติอ่าเห็นกะ ติเป็นบนมือจักหน่อยสิบ่แจ่มปานใดนะครับเนาะเออไว้มาทางนี้ลูกมาจะได้เห็นชัดๆเออนี่นะครับพี่น้อง
ไปพวกไป เอฟ สอง ขั้นบ่ตีว่าเป็นแผลลำปีกับบ่ได้เปิดราคานี่หรอกค่ะ
แต่ว่าก็ ครับ เอฟ สอง นะครับพี่น้องแต่ว่ากะที่มี
มีแต่แผลลำปีนี่แหละค่ะตำหนิเพิ่น
ห้อยเป็น lumpy นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละรูปร่างเบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับงัวหุ่นตันๆพุ่มๆ
เอา
เอฟ สอง นะครับพี่น้องเออ อ่ะนี่นะครับเดินเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับอึ๊บเออนี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้เออสีน่าจะเห็นชัดแล้ว ไปดิบ่มีตำหนิดอกพี่น้องนอกจากที่ว่ามีห้อยเป็น lumpy นั่นแหละเอา ต่อไปครับผมจะมีงัวสาวอีกสามตัวนะครับพี่น้องเอาตัวไหนก้อนครับแต่ง
ตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาตัวนี้นะครับเนาะ อ่า ตัวนี้พุ่มๆลึกๆเลยนะพี่น้องครับ เอฟ หนึ่งสามสี่สอง ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกไอ้ปีศาจแดงค่ะ
ลูกปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ อันนี้พวงหางพวงใหญ่เลยเหรอครับ นี่แหละเขาทำให้แล้วนะครับเนาะ เอาเบื้องทั้งหน้าครับพี่น้องมานี่ เอาหูกับสั่นๆไม่ถึงปากนะครับเขาเห็ดให้สวยๆเลยเบื้องแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับแล้วก็เบื้องด้านข้างด้านนี้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดนะครับพี่น้องครับพวงหางแล้วก็ไปหาทางไทยเต็มๆแบบนี้แหละครับของหันษาฟาร์มนะครับเนาะเพราะว่าการเลี้ยงดูแลนี่นำเลี้ยงอยู่นี่ ถึงครับพี่น้องหายห่วงนี่แหละการดูแลนะครับพี่น้อง อ่านี่เบื้องกันยางไปพร้อมตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันนะครับตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับนี่หกหมื่นเก้าพันนะครับเนาะ เอานี่ ชอบแบบนี้มาเอาเลยเดี๋ยวจะให้เบื้องส้นหน้าแล้วก็มาเบื้องเหนียงข้อนะครับเนาะ ขีบเล็บไปด้วยเลยตัวนี้ผมมีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับเด้อหกหมื่นเก้าพันพี่น้องครับเอาเบื้องมุมกว้างๆครับผม นี่ มักแบบนี้เมาเลยอยู่หันษาฟาร์มครับ ตัวต่อไปจะเอาตัวไหนครับ
ตัวนั้นค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็สูงใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ หูสั่นขอบหูดำดีขึ้นกันนะครับ ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ค่ะ
เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่แหละ รูปร่างหน้าตาด้านข้างนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้จักเดือนเหรอครับ
ได้ปีสามเดือนแล้วค่ะ
ได้ปีสามเดือนนะครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องส่วนหน้าต้นตาเด้อครับพี่น้องเด้อปีสามเดือนพี่น้อง หูสั้นๆเลยทำเขาให้เรียบร้อยแล้ว เอาขอขาแข้งขากะดำ ดีดอกเนาะอ่า ตัวนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง คือกันนะครับพี่น้องเอาเบื้องด้านข้างตัวนี้อ่าแตงว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
หกหมื่นเก้าคือกันค่ะ
สองตัวนี้หกหมื่นเก้านะครับยกคู่ตัวนี้คู่นี้งามเลยนะครับเด้อหรืออยากจะได้ตัวนั้นแถมไปก็ได้นะครับเนาะ อ่าสองสามตัวงวสามมีตัวงามครับพี่น้องครับแล้วก็ช่วงต้นคลิปก็มีให้อยู่ สวยๆเด็ดๆเลยนะครับหกหมื่นเก้านะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางไทยเด้อพี่น้องเลย ไทยง่ายดีสุดโตนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเดินดูส่วนท้ายนะครับเนาะ อ่ะ เห็นว่าพี่น้องคุณล่ะไทย อ่ะเดินดีคน อ่ะ เห็นนะครับเด้อแผ่นหลังนี่ อ่ะเห็นชัดบ่ตัวดีบนเบิ่งไทยจักน้อยนะครับพี่น้องครับนู่น ถ่ายบึกๆเลยล่ะตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับ อ่านี่เอาคูนี่งามพี่น้องครับ ซ้อมกันเลยล่ะ อ่าต่อไปครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับสาวน้อยหมายเลขสามห้าสามนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ลูกพอได้มาเบิ่งกันส้นสูงกะติร้อยสามสิบบวกได้แล้วล่ะตัวนี้ อ่าตัวนี้ลูกพอได้ครับน้องแตงครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเด้อตัวนี้งอจักเดือนครับ
วัวได้ประมาณสิบเดือนแล้วค่ะ
ประมาณสิบเดือนนะครับทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเด้อ อ่า นี่แหละครับ ซี วาย เบิ้งเอาพี่น้องครับขอบหู ดำๆหูสั่นๆนี่เบิ้งเหนียงคอมันหลดครับพี่น้อง อ่ะ วัวในอนาคตนะครับพี่น้องครับ หมายเลขสามห้าสามตัวนี้แตงว่าเท่าไหร่ครับ
กับหกหมื่นเก้าคือกันค่ะ
สามตัวนี้สรุปว่าตัวละหกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเป็นวัว
ตัวละหกหมื่นเก้าจ้ะ
เอฟ หนึ่ง นะครับเด้ออ่า อ่าที่พาเบิ้งทางนี่พี่น้องครับบ่มีตำหนิหรอกครับ งามๆเลยอยู่ที่ว่าเขาจะมักไอ้ตัวใดมักสายพันธุ์ของพ่อใดนะครับเนาะ นี่ สิพาเบิ้งทางดักพี่น้องจิ้มกระดำดีสุดโตนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ะ อ่ะมักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเอาเลยนะครับเนาะที่หันษาฟาร์มครับพี่น้องครับ ไปลูก สิพาเบิ้งไทยพี่น้อง อ่ะนะครับเด้อเห็นว่าพี่น้องครับ จิ้มดำสนิทดีทุกตัว อ่ะ อ่ะมื้อนี้ก็น้องแตงมีมาให้ครับนี่นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะทั้งสาวน้อยทั้งงัวทองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับก็อยากจะได้งัวหันษาฟาร์มกับเขามาเบิ่งเอาครับพี่น้องพิกัดบอกไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ